บุกจับกลางคอนเสิร์ตรวบตัวพี่สะใภ้นักร้องดังหลังตระเวนฉกทรัพย์นับล้าน ทุกเรื่องเล่าข่าวสารมีสัจธรรมซุกซ่อนอยู่ให้เรานำมาเป็นเครื่องเตือนสติตนหรือเป็นข้อมูลประกอบการใช้ชีวิตอย่างรู้ทันยิ่งขึ้นเรื่องบางเรื่องแม้เราอาจไม่มีส่วนรู้เห็นแต่กลับต้องได้รับเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจากการกระทำของผู้อื่นก็มีข่าวนี้เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่เมื่อราวๆสิบปีก่อนเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขณะที่งานคอนเสิร์ตเพลงลูกกรุงเก่าจัดขึ้นที่บริเวณสนามกอล์ฟ ชลประทานถนนติวานนท์ตำบลบางตลาดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีกำลังดำเนินไปโดยมีนักร้องลูกกรุงชื่อดังพรเทพเทพรัตน์นักร้องแผ่นเสียงทองคำมาขับกล่อมในงานด้วยเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบมาว่ามีผู้ต้องหาคนหนึ่งที่มีหมายจับติดตัวเพียบจะมาร่วมงานคอนเสิร์ตนี้ด้วยจึงพร้อมกำลังเร่งรุดมาเมื่อถึงงานคอนเสิร์ตตำรวจก็ได้บุกจับกุมตัวนางแก้วมณีสัมมาวันกลางงานคอนเสิร์ตโดยผู้ต้องหาคนนี้มาร่วมร้องเพลงประกอบในงานนี้ด้วยหนังสือพิมพ์ได้พาดหัวและรายงานว่ากองปราบรวบสาวไฮโซอดีตพี่สะใภ้นักร้องแผ่นเสียงทองคำหลังชีวิตตกอับตระเวนก่อเหตุฉกทรัพย์นับล้านกลางงานคอนเสิร์ตเพลงเก่าลูกกรุงจังหวัดนนทบุรีเผยหมายจับเพียบที่กองปราบปรามเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าพลตำรวจตรีสุพิสาร พฤกดีนฤบาลผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกปิยะเจริญสุขผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปรามพันตำรวจโทธีรเดชธรรมสุธีรองผู้กำกับหนึ่งกองบังคับการปราบปรามพันตำรวจโทนิคมชัยเจริญและร้อยตำรวจเอกศิรวิทย์มหัทธนวิสิทธิ์ร่วมกันจับกุมตัวนางแก้วมณีสัมมาวันอายุ ห้าสิบหก ปีอาชีพนักร้องคาเฟ่พี่สะใภ้นายพรเทพเทพรัตน์นักร้องแผ่นเสียงทองคำตามหมายจับของศาลอาญารัชดาที่ หนึ่งสามสามเก้าทับสองห้าห้าสี่ ท้องที่สน.บางซื่อในข้อหาเอาไปเสียซึ่งบัตรเครดิตของผู้อื่นลักทรัพย์ผู้อื่นและหมายจับคดีลักทรัพย์ศาลแขวงจังหวัดสุพรรณบุรีที่ สองศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าสาม และหมายจับคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและรับของโจรตามหมายศาลจังหวัดนนทบุรีที่ เจ็ดหนึ่งเจ็ดทับสองห้าห้าหนึ่ง รวมสามหมายพลตำรวจตรีสุพิสารกล่าวว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมานางแก้วมณีได้อ้างตัวเป็นไฮโซโดยการแต่งกายที่ดูดีสวมเครื่องประดับเพชรพลอยและทองคำเต็มตัวเพื่อเป็นกลอุบายอย่างหนึ่งให้คนอื่นหลงเชื่อคิดว่าตนเป็นคนมีฐานะร่ำรวยจริงๆแล้วทำทีเข้าไปซื้อของที่ร้านขายซีดีเพลงชื่อร้านวิริยะไพศาลที่ตั้งอยู่บริเวณตลาดสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีเจ้าของร้านเป็นหญิงชราอายุ แปดสิบสอง ปีเฝ้าร้านอยู่เพียงลำพังผู้ต้องหาได้ออกอุบายให้เจ้าของร้านหยิบแผ่นซีดีให้จังหวะที่เจ้าของร้านไม่ทันระวังตัวก็ฉวยโอกาสหยิบกระเป๋าถือของเจ้าของร้านออกมาซึ่งภายในมีเครื่องเพชรทองรูปพรรณและเงินสดรวมมูลค่ากว่าล้านบาทหลบหนีไปโดยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบจากภาพวงจรปิดที่ติดอยู่ภายในตลาดได้พลตำรวจตรีสุพิศาลกล่าวต่อไปว่าหลังจากนั้นอีกหนึ่งปีต่อมาหรือปีที่แล้วนี่เองเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้ต้องหาได้เข้าไปซื้อกาแฟและขนมเบเกอรี่ที่ร้านมาการ์เด้นภายในโรงพยาบาลวิชัยยุทธถนนเศรษฐศิริแขวงสามเสนในกรุงเทพโดยทำทีว่าจะซื้อขนมหลายอย่างและขอแลกเงินแบงค์ย่อยจากเจ้าของร้านเพื่อจะเอาไปทำบุญเจ้าของร้านหลงเชื่อขณะที่เจ้าของร้านไปหยิบขนมเบเกอรี่ผู้ต้องหาได้หยิบเอาเงินสดและบัตรเครดิตแล้วหลบหนีไปการเข้าจับกุมครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แกะรอยจากภาพวงจรปิดที่ผู้ต้องหาได้เดินออกมาจากร้านวิริยะไพศาลจนสืบทราบว่าผู้ต้องหาจะมาร่วมงานคอนเสิร์ตเพลงเก่าลูกกรุงที่บริเวณสนามกอล์ฟชลประทานจังหวัดนนทบุรีจึงนำกำลังเข้าจับกุมวานนี้ส่วนพฤติกรรมผู้ต้องหาจะแต่งตัวคล้ายคนมีฐานะด้วยการสวมเครื่องประดับทั้งเพชรและทองคำทำให้ผู้คนหลงเชื่อโดยส่วนใหญ่จะเลือกเหยื่อที่เป็นคนสูงวัยและใช้กลอุบายหลอกล่อต่างๆนานาให้หลงเชื่อจนเหยื่อไม่ระวังตัวไม่ระวังทรัพย์ก่อนจะฉกทรัพย์สินไปอย่างลอยนวลเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษตำรวจไม่ปักใจเชื่อจึงให้ผู้เสียหายมาชี้ตัวก็พบว่าเป็นคนเดียวกันที่ได้ลงมือผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมครั้งนี้คือนางแก้วมณี สัมมาวรรณเป็นอดีตพี่สะใภ้หรือภรรยาของพี่ชายของนายพรพัฒน์ สัมมาวันหรือพรเทพเทพรัตน์นักร้องลูกกรุงแผ่นเสียงทองคำซึ่งพี่ชายของนายพรเทพได้เสียชีวิตไปแล้วหลังเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวผู้ต้องหามาที่กองปราบปรามก็มีผู้เสียหายจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาชี้ตัวได้อย่างแม่นยำจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อให้ดำเนินคดีและให้ตำรวจท้องที่สุพรรณบุรีมาอายัดตัวต่อไปจากข่าวนี้แม้นักร้องชื่อดังไม่มีส่วนรู้เห็นไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เมื่อเป็นข่าวก็ต้องถูกอ้างอิงถึงชื่อขึ้นมาเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจยิ่งเรื่องนี้บอกได้อย่างหนึ่งว่าเวลาทำสิ่งไม่ดีตัวเองเดือดร้อนไม่พอยังทำให้คนรอบข้างได้รับผลกระทบไปด้วย